ออกรถวันนี้ถูกใจไหมคะลูกค้า ได้อะไรมั่งวันนี้ค่ะ เต็มเลยใช่ไหมไหนดูขอดูล้อหน่อยค่ะพี่ล้อหล่อไหม หล่อเลยใช่ไหมคะ ล้อสวยเลยใช่ไหมวันนี้สัญญาผ่านง่ายหรือยากคะพี่
คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า
ง่ายเนาะเซ็นสัญญาที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ จ่ายวันนี้เท่าไหร่คะพี่
ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้
49,900 บาทเนาะแต่งเต็มแบบนี้เลย มาจากที่ไหนคะลูกค้า
ดวงใจพี่ดังโดนมีกลีเชื
มาจากอุดรถูกใจไหมคะรถ
อน
ไปเซ็นสัญญาที่อื่นแล้วไม่ผ่านใช่ไหม
ตากลมเจ้าคมมันดังคมมี
ต้องกลับมาที่หนู ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพน้องเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม้วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา